ตัวนี้เนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าจะเป็นมิติการนอนการนั่งของตัวโครงสร้างสำหรับคนที่ต้องการ Slumberland Elegance ตัวนี้เนี่ยเวลาพี่ไปดูตามเซ็นทรัลโฮมโปรเดอะมอลล์เนี่ยเขามีขายอยู่ในนั้นอยู่แล้ว แต่เขาจะมีชื่อเรียกที่มีความแตกต่างกันออกไป ที่นอนตัวนี้เนี่ยจะเป็นมิติการนอนแบบเฉกเช่นเดียวกับตัว Dunlopillo ตัวรุ่น Corby นะ แต่ผมบอกก่อนว่าตัวนี้จะมีมิติการนอนที่มีความนุ่มขึ้นทำให้เวลาพี่นอนลงไปแล้ว มันจะมีความนุ่มจาก base บน แต่ base ล่างจะแน่น แต่ในกรณีเดียวกันถ้าเปรียบเทียบกับตัว Corby เมื่อกี้ที่หมื่นกว่าบาท Corby จะมีคำว่าแข็งเลย จะตึงๆเลยสำหรับเหมือนใครที่ต้องการแบบแข็งแน่นเน้นแบบใยมะพร้าวอ่ะพี่ไป Corby แต่ถ้าต้องการ up step ให้มันมีความนุ่มขึ้นมาอีกนิดนึงดูเป็นตัวนี้จะตอบโจทย์ได้ดีกว่า เรื่องของมิติการนั่งการนอนก็จะช่วยเรื่องของการ save หัวไหล่ได้ดีขึ้น โดยพื้นฐาน Slumberland ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวโครงสร้างยางพารา 80 ผสมฟองน้ำ 20 แต่แล้วผิวบนเป็นตัวยางแท้ก็จริง แต่ในกรณีเดียวกันในส่วนของตัวผิวบนเนี่ยจะเป็นตัวโครงสร้างยางหล่อนะครับที่ช่วยในส่วนของตัวการพยุงหลังสำหรับตัว Corby เนี่ยจะเหมาะสำหรับอามาอาซิมอาอึมอาแปะอากงอาม่าที่ต้องการความแน่นอ่ะแต่ถ้าในกรณีเดียวกันน้องวันนี้พี่เจอ base ขึ้นมาแล้วพี่นอนบนพื้นฐานที่ว่าเน้นความแน่นแต่ยังมีการให้ตัวไม่ให้มีการเจ็บตามข้อต่อหัวไหล่ไม่อยากนั่งลงไปแล้วมันดังแอกอ่ะพี่ดูตัวนี้ครับเพราะยางพาราตัวนี้ยังมีการ absorb มาให้อยู่ช่วยในการโอบอุ้มช่วยในการรองรับทำให้เวลาพี่นอนลงไปแล้วเนี่ยมันกระชับตามรูปกระดูกสันหลังได้เป็นอย่างดีและที่สำคัญเนี่ยตัวนี้ในห้างอยู่ประมาณ 22,000 23,000 ผมทำโปรโมชั่นหมื่นกลางๆเองพี่ 14,000 15,000 ครับผม